Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. สวัสดีค่ะทุกคนแล้วเข้าสู่ช่อง herb krittamed อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้พิเศษมากนะคะ คลิปนี้ก็คือ Best of Makeup Best of Beauty นะคะ ทุกคนค่ะปี 2022 นะคะ ทุกคนค่ะเนาะว่าเป็นอะไรที่เป็นจุด best ของปีนี้ของเราบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเยอะมากแล้วเป็นสิ่งที่เราชอบและใช้ประจำใช้ซ้ำนะคะ ทุกคนค่ะเนาะใช้แบบใช้ดีจริงแล้วจึงมาบอกต่อนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนค่ะชิ้นแรกก็จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก Foundation ค่ะทุกคนค่ะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนค่ะ ZHE Foundation นะคะ ทุกคนค่ะตัวนี้จะเป็น Long Wear Coverage นะคะ ทุกคนก็คือเป็นการปกปิดนั่นเองค่ะก็คือเราใช้อยู่ทุกวันนี้ มีตัวเดียวที่ชอบมากที่สุดก็คือตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะเนาะบอกเลยว่าชอบมากจริง ๆนะคะ ทุกคนนี่มีความพรีเมียมแบบฮารุฮารามาก ให้ดูสภาพความใช้จริงอะให้ดูว่าเราใช้จริงๆนะจ๊ะ นี่ค่ะก็คือแบบว่ามีความสภาพแบบใช้จริง ๆนะคะ ทุกคนทำไมถึงเราชอบตัวนี้เลยไหมคะทุกคนค่ะเพราะว่ามันคุมมันได้ดีนะคะ ทุกคนเวลาเราออกงานอย่างเงี้ย เราใช้รองพื้นตัวนี้ออกงานบอกเลยว่า งานผิวงาน skin อะขึ้นกล้องมากเวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันจะมีความแบบความสวยงานผิวอะทุกคนผิวเราจะสวยมากในกล้องนะคะ ทุกคนค่ะ เลยชอบตัวนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ทุกคนนี่นะ และที่สำคัญนะคะ ทุกคนสีผิวรองพื้นตัวนี้ก็คือพอดีกับสีผิวเรามากที่เราใช้ก็จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ ทุกคนค่ะนี่นะ มีทั้งหมด4เฉดสีนะคะ ทุกคนเราไปหาซื้อกันได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ทุกตัวเลยนะคะ ที่เราพยายามหามาได้เนาะตัวไหนที่เราหามาได้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคนตัวต่อไปก็ยังอยู่ที่แบรนด์ ZHE เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นตัว ZHE Blush นั่นเองนะคะ เป็น blush on นะคะ ทุกคนนี่นะ ก็คือบอกตัวนี้สวยมากจริง ๆนะคะ ทุกคนค่ะนี่ดูเนื้อเขาสินี่แกเนื้อเขาสวยมากเห็นปะมีความชมพูมีความ blend ๆแบบสวยๆแบบสวยมากอันนี้ก็ปัดใช้มาเหมือนกันนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะเนาะมันจะมีความแบบเรื่อยๆแบบมีความสวยจึ้งมากจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะนี่แบบสวยมากแล้วแพ็กเกจน้องคือสวยมากทุกคนดูดิมีความแบบพรีเมียมอ่ะดูดิทุกคน สวยมากสีน้องตัวนี้ก็คือสี Get Me Cum นะคะ ทุกคนค่ะตัวนี้เลยเนาะมี2เฉดสีนะคะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็น Baby Burn นะคะ เป็นสีออกโทนส้มๆน้ำตาลน้ำตาลเนาะนี่เราชอบตัวสีชมพูมากแบบไลกิดไลกิดไลกิดอ่ะตัวต่อไปดีกว่านะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นงานตาละงานตาบอกเลยว่าเยอะมากมีหลายตัวมากกันเองนะคะ ทุกคนค่ะตัวแรกนะคะ ทุกคนเป็นตัวไหนไม่ได้นอกจากตัวนี้เลยจ้านี่ทุกคน Browit นะคะ ทุกคน ตัวนี้จะเป็นรุ่น Expensive Nude นะคะ ทุกคนเนาะจึ้งมาก ก็คือมี4เฉดสี4หลุมนะคะ ให้ดูสีน้องโอ้โหมีความพรีเมียมฮารุฮารามากทุกคน เราก็ใช้มาเหมือนกันนี่คือแบบ everyday look ออกงานก็จะเป็นโทนนี้เพราะว่ามันจะแบบรู้สึกแต่งแล้วรู้สึกมั่นใจมากนะคะทุกคนค่ะนี่ก็จะทาแบบสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ทุกคนแล้วตามด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ ทุกคนก็จะมีshimmer 2อันเนื้อ matte 2อันนะคะ สีคือใช้ได้ everyday look จริง ๆ นะคะ นี่สีน้องอยู่ด้านหลังเนาะ Expensive Nude นะคะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าแบบเป็นตัวที่ห้ามพลาดเลยคือทุกคนต้องมีจริง ๆ มันแต่งได้แบบทุกโอกาสจริงๆอ่ะทุกคนแบบ จึ้งมากนะคะราคาตัวต่อไปก็จะเป็นอยู่ที่ อายแชโดว์เหมือนเดิมนะคะทุกคนซึ่งเป็นตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะตัวนี้เป็นของ Beauty Grace นะคะ ทุกคนค่ะก็คืออันเนี้ยจึ้งมากจริง อันนี้คือแต่งแฟชั่นนะคะ ทุกคนค่ะก็จะใช้น้องตัวนี้เลยนะคะ คือชอบมาก คือสีน้องมีความ pigment ของน้องมีความชัดนะคะ ทุกคนสีชัดเลยเนาะนี่นะ มีโทนแบบโทนน้ำตาลกับโทนแฟชั่นนะคะ แต่สำหรับเราเป็น everyday look ก็ได้เนาะ <laughs> ชอบมากช่วงนี้กำลังอินกับการแต่งกับสีสายรุ้งอะไรอย่างนี้นี่นะ ให้ดูสีน้องใกล้ๆนะคะ นี่จะเป็นด้านหลังของน้องเนาะ ตัวนี้คือชอบมากชอบเพราะอะไรสีน้องชัดนะคะ ทุกคนค่ะและที่สำคัญก็คือ blend ง่ายมากๆนะคะ ทุกคนเราก็เลยชอบน้องตัวนี้เป็นพิเศษนะคะ เอาละค่ะทุกคนเราก็จะไปอย่างรวดเร็วนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวที่แต่งแฟนซีเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะนี่เนาะตัวนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสี paint หน้านะคะ ทุกคนสี paint ตัวนะคะ นี่ให้ดูจากสภาพว่าใช้จริงแค่ไหนแต่งไปหลายลุคมากนะคะ ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าชอบมากจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะเนาะตัวนี้ก็ของ Beauty Grace เหมือนเดิมนะคะ ที่สำคัญที่เราทำไมถึงชอบตัวนี้ไหมคะทุกคนค่ะเพราะว่าสีน้องชัดนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยเป็นหนึ่งในดวงใจในการรักมากนะคะ ทุกคนเกี่ยวกับการแต่งหน้าทำให้มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นมีความน่าตื่นเต้นนะคะ ทุกคนค่ะเนาะไปลองกันได้นะคะต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นตัวไฮไลท์นะคะ ทุกคนตัวไฮไลท์แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความแบบจึ้งนะคะ ทุกคนค่ะนี่จะเป็นตัวนี้เลยนะคะน้องจะเป็นเนื้อแบบครีมๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะกดให้ดูนะ เป็นแบบนี้เป็นหัว dropper อย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนาะแบบนี้ นี่เห็นไหม คือจึ้งมีหลากหลายเฉดสีมากนะคะ ทุกคนค่ะนี่แล้วก็แบบมีอีกนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้แกะมาใช้เลยเนาะนี่เห็นปะดูสีน้องดีมันจึ้งอ่ะ เป็นไฮไลท์ที่จึ้งมากนะคะ ทุกคนเนาะ เป็นไฮไลท์แบบเนื้อครีมแบบนี้เลยนะ หัว dropper นะคะ ทุกคนตัวนี้ก็คือชอบมากเพราะอะไรแล้วถ่ายรูปแฟนซีหรือว่าแบบถ่ายรูปแบบให้มันขึ้นกล้องมีความแบบเล่นแสงเงามากขึ้นก็จะใช้น้องตัวนี้นะคะ ทุกคนเนาะแต่ว่าไม่ได้ใช้ใน everyday look นะคะ แต่ว่าจะแต่งแบบว่าเพิ่มความจึ้งนะคะ เพิ่มความแบบปังความชัดความเวอร์นะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็ใช้น้องตัวนี้เลยเนาะตัวต่อไปก็จะเป็นอยู่ที่งานตาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะของ FOCALLURE นะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบเขาเรียกว่านะเป็น eyeshadow แบบ shimmer นะคะ เป็นแบบ stick นะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็คือแบบชอบมากจริงๆนะนี่เคยรีวิวไปแล้วนะคะทำคลิปรีวิวไปแล้วเนี่ยสีน้องคือสวยจึ้งมากให้ทุกคนดูเห็นปะ จึ้งไหมจึ้งมากจริงนะคะ ทุกคนคือสีน้องเยอะมากจริง ๆ ก็คือแบบชอบเพราะอะไร เวลาที่เราใช้ shimmer ใช่ไหมคะทุกคนบางทีมันไม่ติดหนังตาเราใช่ไหมคะทุกคนค่ะ ก็จะใช้เป็นเนื้อแบบนี้นี่ ในการทาตัวนี้ทาเราไปหนังเปลือกตาตรงบริเวณที่เราจะทานะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็เอานี้ทาไปปุ๊บก็จะมีความเล่นกับ shimmer แล้วใช่ไหมคะทุกคนแต่เราไม่พอเราก็จะใช้ shimmer ที่แบบเป็นเนื้อแบบ shimmer เนี่ยเป็นเนื้ออย่างเงี้ยทุกคนอะอย่างเงี้ย shimmer แบบเนื้อแบบ อย่างเงี้ยแปะทับลงไปอีกเข้าใจ feel ไหมมันจะเพิ่มความจึ้งระดับความจึ้งเข้าไปอีกนะคะ ทุกคนตัวต่อไปก็จะอยู่ที่งานตานะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะเป็นของน้องปาวอิดนะคะ ทุกคน ก็คือทำไมถึงชอบใช่ไหมคะทุกคนให้ดูหัวของน้องก่อน ทุกคนหัวน้องเล็กมาก หัวน้องคือเล็กมากแก หัวน้องคือแบบเล็กสุดๆ เขียนง่ายมากๆ นี่นะคะ ทุกคนก็เขียนมาอยู่ทุกวัน ตอนนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ทุกคน และที่สำคัญคือหัวน้องยังไม่แตกอ่ะทุกคน ปกติใช้เวลานานใช่ไหม หัวอายไลเนอร์มันจะชอบแตกนะคะ ทุกคน แต่ว่าตัวเนี้ยใช้ได้นานมากหัวยังไม่แตกเลยแก ใช้ดีมาก ชอบสุดๆ ตัวนี้คือแบบ the best ใครที่เขียนอายไลเนอร์ยากๆ หรือว่ายังเขียนได้เป็นมือใหม่เนี้ย แนะนำหัวที่มันเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมันจะช่วยแบบให้เราเขียนง่ายควบคุมปลายนิ้วได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะเนาะบอกเลยว่าควรมีติดบ้านไว้ค่ะอ่ะตัวต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะก็คือตัวนี้เลยค่ะนี่ที่ดัดขนตานะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้ก็คือตัว the best ที่ชอบที่สุดแบบไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือของ GINO MccRAY นะคะ ทุกคนค่ะนี่นะของ GINO MccRAY เนาะก็คือใช้ดีมากดัดทีขนตาเด้งตึงสะพัดอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่ขนตาตกก็คือควรมีอย่างยิ่ง แต่ดัดปุ๊บขนตาเด้งงอนเลย สวยเลยแกคือควรมีจริงๆราคาน้องไม่แรงด้วยนะ อันนี้คือชอบมากแล้วใช้ได้นานมากแกคือแบบ ควรมีจริง ๆ มันใช้ดีมากแล้วที่สำคัญน้องตัวเนี้ยก็คือแบบเหมาะกับโครงลูกตาเราแบบพอดีเลยนะคะก็คือฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจเลยนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะเดี๋ยวไปตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแปรงนะคะ ทุกคนค่ะก็คือจะเป็นแปรงของ FOCALLURE อีกแล้วนะคะ ทุกคนให้ดูเนื้อเขาสิแบบ จึ้งมากจริงอะทุกคนแบบดูดิ เนี่ยทุกคนเห็นปะคือดีมากชอบมากชอบที่สุด โดยเฉพาะแปรงแบบรองพื้นนะแก แปรงลงรองพื้นคือดีมากคือแบบเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ ทุกคนทำไมเราถึงชอบใช้แปรงเกลี่ยรองพื้นรู้ไหมเพราะว่าถ้าใช้ฟองน้ำมันจะต้องเลอะมือต้องไปชุบน้ำต้องแบบต้องอะไรใช่ไหมแต่แปรงอ่ะมันปาดปาดปาดได้เลยมันไม่ต้องเลอะมือชอบมากไม่ชอบให้มันเลอะมือนะคะ ทุกคนค่ะเนาะเออ อ่ะตัวต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นกาวติดขนตาที่ชอบที่สุดแห่งปีนี้ก็คือของบอกต่อนะคะ ทุกคนให้ดูจากสภาพน้อง ว่าสภาพน้องก็คือใช้แบบใช้จริงเกิน ใช้จริงเกินไปไหมคือใช้ดีมากแกเนี่ย คือใช้ดีมาก คือติดแบบ ติดทนทานติดจึ้งติดอะไรวันนั้นอะคือบอกเลยว่า ติดแล้วไม่มีหลุดจริง ๆ ใช้คำนี้ได้เลยเพราะไอรู้ไหมวันนั้นฉันติดขนตาใช่ไหมขนตาแบบใหญ่เบอร์นี้ นั่งวินมอไซค์10 นาทีอะแกแบบขับเร็วมาก10 นาทีมันไม่หลุดอะแก คือมันจึ้งมากคือตอนแรกคิดว่าขนตามันต้องหลุดหรอปะไม่หลุดนะจ๊ะก็คือแน่นเลย แน่นจึ้งเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่ตอนถอดจริง ๆ ก็ไม่ได้ติดจนแบบติดแน่นเกินอะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถดึงถอดออกได้ปกตินะคะ ทุกคนค่ะเนาะตัวต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะที่แบบชอบ the best ก็คือลิปสติกนะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงนะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็คือมันจะมีแบบรุ่นที่มีสีด้วยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่รุ่นที่ไม่มีสีแบบรุ่นบำรุงนะคะ ให้ความชุ่มชื้นขั้นสุดนะคะ ทุกคนค่ะเนาะตัวนี้เลยคือใช้ดีมากทาแล้วปากนุ่มเลยทาก่อนนอนทาแบบก่อนแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ ดีมากอันนี้ดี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 ที่สุดแกมันแบบดีจริง ๆ ใครที่ปากแตกช่วงหน้าหนาวแบบนี้ควรมีติดบ้านเลย ควรมีเลยแกใช้ดีจริง ๆ เนาะ อ่ะตัวต่อไปนะคะก็อยู่ที่ลิปสติกนะคะทุกคนต่อไปลิปสติกของ Gloss บาง หัวสมู gloss ก็จะเป็นของ Pink Flag อันนี้จะเป็น gloss ใสนะคะทุกคนค่ะแล้วก็จะมี gloss สีนี่จะเป็น gloss สี อันนี้ชอบมากคือหัวเขาแบบดีมากแกเข้าซอกซอนได้ดีจริงๆนี่ เห็นปะ อันนี้คือใช้ดีมากคือแบบ I love it มากอันเนี้ยชอบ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  แต่สิ่งที่ชอบแบบชอบมากๆอีกเป็นตัวนี้เลยจ้าของโอไมตินจ้านี่ ตัวเนี้ยคือเรียกได้ว่าที่สุดของลิปสติกนูดนะคะทุกคนคือเป็นลิปสติกนูดที่ชอบมากอะทุกคนเดี๋ยวเราจะทาให้ดูนะแบบคือชอบทากี่ครั้งก็รู้สึกว่าชอบอะนี่นะคะทุกคนค่ะก็ทามาที่เรียบร้อยนะคะของโอไมตินนี่คือจึ้งมากนี่เป็นสีเบอร์15นะคะทุกคนค่ะนี่นะ คือน้องดีมากสวยมากชอบมากถ้าถ่ายจะเป็นทรงแบบสายฝอจึ้งชอบมากๆอันนี้คือแบบ the best คือแบบวันไหนที่คิดไม่ออกก็ทาตัวนี้เลยสวยทันทีทันควันเห็นเลยทุกคนถ้าทุกคนมีสีลิปนูดน้ำตาลนะคะทุกคนนูดน้ำตาลแบบสายฝอเงี้ยแนะนำลงมาได้นะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์มาป้ายยากันอ่ะนี่ก็สนใจของ NYX เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบจะใช้สีเบอร์ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็มาคอมเมนต์กันนิดนึงนะคะมาป้ายยากันหน่อยนะคะทุกคนค่ะอยากลองมากจริงๆนี่เป็นคนที่ติดลิปสติกแบบออกแบบ นี่จะเป็นส่วนตัวเป็นคนที่ติดลิปสติกสีนูดมากแบบนูดน้ำตาลนูดที่ปากให้เราดูอ่อนๆแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบชอบมากๆอินช่วงนี้กำลังอินสุดๆนะคะทุกคนค่ะแนะนำกันมาเลยนะอยากไปตามกันมากตัวต่อไปกันดีกว่านะคะทุกคนค่ะตัวต่อไปก็อยู่ที่ลิปสติกเหมือนเดิมที่เพิ่งได้ลองน้องนี้ก็ถูกจริงแกคือหัว applicator น้องก็คือดีมากเข้าได้ง่ายเหมือนกัน นี่นะคะทุกคนค่ะสีตัวนี้ก็คือแบบสวยสีที่มีคนติดบ้านอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะก็นี่เขาชอบทาเป็นขอบๆเหมือนกันที่เส้นทาสีนี้เข้าไปใช่ปะเราทาเป็นขอบด้านนอกให้มันดูเข้มนะคะทุกคนค่ะให้เพิ่มมิติมากขึ้นนี่เลยนะคะทุกคนค่ะตัวแป้งตัว verena นี้นะคะทุกคนค่ะเนาะคือชอบมากชอบจริงๆทาแล้วติดแน่นออกงานก็คือจึ้งนะคะทุกคนค่ะเนาะสีที่เราใช้ตอนนี้ก็จะเป็นสีเบอร์02นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่นะคะทุกคนสีประมาณนี้เนาะใช้ชอบมากๆชอบมากจริงๆนะคะทุกคนค่ะนี่ น้องจะมีพับมาให้ด้วยนะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้พับน้องก็เลยเก็บพับเอาไว้ก่อนนะคะเราจะชอบใช้แปรงแบบ ปัดอะทุกคนปัดปุ๊บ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 ทางหน้าเนาะแล้วก็จะใช้แปรงแบบนี้หัวเล็กลงใต้ตาให้มันแน่นนะคะทุกคนค่ะแป้งนี้จึ้งจริงๆชอบมากมันแบบไม่มีการตกร่องอะไรเลยชอบมากแล้วที่สำคัญช่วยเบลอรูขุมขนให้ปกปิดมากยิ่งขึ้นด้วยนี่คือข้อดีของน้องเลยชอบมากชอบสุดๆชอบสุดๆนะคะเรามาลำดับที่ตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคนก็คือน้องตัวนี้เลยค่ะสเปรย์น้ำแร่นะคะทุกคนค่ะตัวนี้ก็คือชอบสุดๆชอบมากชอบแบบไม่รู้จะชอบยังไงนะคะทุกคนค่ะใช้ก่อนแต่งหน้านะคะทุกคนก็คือจะช่วยให้หน้าเรามีความชุ่มชื้นนะคะน้องตัวนี้เนาะจะช่วยให้เราแต่งหน้าติดมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญหลังแต่งหน้าเสร็จเนี่ยก็ฉีดให้มัน fresh อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนนะคะก็คือชอบมากค่ะไม่หน้ารู้สึกสดชื่นรู้สึก fresh มากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนค่ะเนาะตัวนี้ก็คือควรมีติดตามติดอยู่ที่บ้านเลยนะคะทุกคนค่ะ อุ้ยทุกคนลืมขนตาขนตาต้องเป็นน้องตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวจะดูใกล้ๆคือใช้แบบเยอะมากแล้วนี่เห็นปะ น้องขนตาที่เราใช้เบอร์วันนี้ก็คือจึ้งแบบนี้เลย จึ้งแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะตัวนี้ก็คือใส่สบายนะคะ ไม่แพงนะคะ ทุกคนค่ะนี่เนาะให้ดูใกล้ๆใกล้ๆกันไปเลยจ้า และที่สำคัญนะคะ ทุกคนค่ะ น้องตัวนี้นะคะ ทุกคนก็คือจึ้งมากใส่แล้วแบบจึ้งนะคะจึ้งแบบไหนแบบนี้ ให้ทุกคนดูเองว่ามันจึ้งแค่ไหน เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็คืออยากจะขอบพระคุณทุกคนมากที่ดูจนจบคลิปนะคะ ทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้กับเรามากๆเลยสำหรับช่องน้อยๆช่องนี้นะคะ ทุกคนใครจะป้ายยาอะไรเราก็พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์หน่อยนะเดี๋ยวจะไปลองเลยคือแบบอยากให้ทุกคนช่วยกันป้ายยากันมาอันนี้ก็จะไปลองเหมือนกันลองแล้วจะมารีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะคะอ้าววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย see you guys.